หลักของอาหาร 12 กลุ่มเนี่ยคือผมจะแยกกลุ่มอาหารนะครับตามแคลอรี่ของมันในกลุ่มที่1เนี่ยกลุ่มที่ไม่มีอะไรเลย ไม่ว่าแป้ง น้ำตาล โปรตีนแล้วก็ไขมัน มันจึงไม่มีแคลอรี่เลยกลุ่มนี้ก็ประกอบด้วยน้ำแล้วก็พวกไฟเบอร์ต่างๆกลุ่มที่2เป็นพวกพืชผัก แต่ว่า พวกต้นไม้ทั้งหลายเนี่ย ไม่ใช่กินแล้วเกิดเรื่องเดียวกันหมดมันต้องดูส่วนที่กิน วิธีการผมให้จำง่ายๆเนี่ยคือเอาส่วนของใบและดอกมารับประทาน ทานตัวไหนดี ทราบไหมฮะทานตัวไหนดี ดีที่สุดคือกินไม่ซ้ำกินหมุนเวียนไปเรื่อยๆสูตรเนี่ยมันเป็นสูตรสากลนะฮะ ดังนั้นการที่เราได้ กินพวกพืชผักหลากชนิด ยิ่งมากชนิดยิ่งดี มันจะเกิดแต่ผลดีคือได้รับสารที่ร่างกายเราต้องการครบ และสารที่ร่างกายเราไม่ต้องการก็มีนะฮะ มันจะได้นิดเดียว แล้วร่างกายเราขับทิ้งทัน พร้อมกับเป็นการควบคุมพลังงาน ควบคุมน้ำตาลในเลือดควบคุมไขมันไปพร้อมๆกัน แล้วข้อที่สำคัญมากมันได้ความอิ่ม แต่ว่าความอิ่มที่อิ่มไม่อั้น เรากินผักจนเต็มกระเพาะเลยเนี่ย ยังไงก็ไม่อ้วน ยังไงเบาหวานก็ไม่กำเริบไขมันยังไงก็ดีเพราะฉะนั้นมันเป็นสูตรง่ายๆมากที่อยากให้คนไทยเราเข้าถึงอาหารกลุ่มพวกผักเนี่ยให้มากที่สุดนะ อย่างที่คุณปลาดีขึ้นได้เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีคำตอบเฉลยว่าทำไมคุณปลากินผักแล้วมันทำให้มะเร็งมันยุบ ทำให้ ร่างกายที่ทรุดโทรมนะฮะจนหมดสภาพเนี่ยกลับมาดีขึ้นได้เดี๋ยวคำตอบจะอยู่ในช่วงต่อไปนะครับ ส่วนอันที่3ก็คงได้พูดไปแล้วส่วนหนึ่งเมื่อก่อนพักเที่ยงก็คือ เรื่องของการกินส่วนที่เป็นฝักเป็นผลเป็นหัว ส่วนที่เป็นหัวเนี่ยมีข้อควรระวังนิดนึงคือพวกที่แป้งเยอะเช่นพวกเผือกมัน อันนี้ต้องเป็นส่วนที่คุมจำนวนอย่ากินเยอะนะฮะพวกเผือกพวกมันคนกินมากมายเลย กินแล้วก็เบาหวานขึ้นกินแล้วน้ำหนักขึ้นเหมือนกันส่วนที่กินแล้ว ได้ปานกลางที่มีแป้งปานกลาง ก็คือพวกฝักต่างๆเช่นถั่วฝักยาวถั่วพูถั่วลันเตานะฮะ พวกมะรุม หรือพวกผล ผลนี่ต้องแยกออก แยกผลไม้ออกนะเพราะผลไม้เนี่ยมันเป็น พวกผลของพืชที่มีแป้งเยอะ ผลไม้เนี่ยผมแยกเป็น3กลุ่ม กลุ่มที่ไม่ใช่ผลไม้ที่เรียกว่าผัก เหตุผลเพราะว่ามันมีแป้งต่ำแล้วก็ไม่มีน้ำตาล มันจึงทำให้เรากินแล้วปลอดภัย เช่นอะไรบ้างครับ ฟักแฟงแตงกวาบวบน้ำเต้ามะเขือ มะเขือก็ทุกสายพันธุ์มะเขือเปราะมะเขือยาวมะเขือพวงมะเขือม่วง นะฟักแฟงแตงกวาพวกเนี้ย แป้งยังไม่มากยังมีเส้นใยที่เยอะ แล้วถ้าเรากินหลากหลายทั้งกินใบกินฝักแล้วมากินผลกินหัวกินพวกนี้อีกท่านคิดดูฮะท่านต้องกินยาอะไรอีก เพราะมันหลายสิบชนิดมากเป็นร้อยชนิดส่วนข้อที่4อันนี้เรื่องเป็นของพืชส่วนที่มันเป็นผลไม้ ทำไมเราเรียกผลไม้ฮะเพราะมันกินอร่อย ทำไมกินอร่อยฮะเพราะว่ามีความหวานอยู่ แต่ผลไม้ที่อยู่ในกลุ่ม4เนี่ย ผมคัดเลือกผลไม้ที่สังเกตสัญลักษณ์ง่ายๆ ก็คือสุกแล้วไม่หวาน วิธีการจำเห็นไหมมันจำง่ายเลย จำเป็นกลุ่มอะไรบ้างครับที่สุกแล้วไม่หวานชมพู่พุทราแอปเปิ้ล สาลี่ประมาณเนี้ย มันจะมีน้ำตาลที่ไม่เยอะเท่าไหร่ พอมีครับเพราะฉะนั้นมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยส่วนข้อที่5เป็นโปรตีนพูดไปแล้ว จำได้ใช่ไหมสูตรลดน้ำหนัก ให้กิน3กลุ่มก่อน คือกินกลุ่ม1กินน้ำก่อนแล้วก็กินใบกินดอกก่อน 30% แล้วก็กินพวกโปรตีนกลุ่มนี้ 20% โปรตีนกลุ่มนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่ดีคือไม่มีไขมัน และก็มีแป้งอยู่นะฮะกลุ่ม5หน้าตาแบบนี้นะครับ ใครจำไม่ทันก็ถ่ายรูปไว้ ใครอยากรู้มากกว่านี้ก็ไปอ่านหนังสือนะผมก็มีหนังสือให้อ่านนะฮะกลุ่ม6เนี่ยเป็นอาหารหลักเรากินตั้งแต่เด็ก กินจนโตแล้วเราก็กินมาทุกวันนี้ แต่เราไม่เคยควบคุมจำนวน ก็เลยทำให้คนไทยพออายุเกิน30อ้วนขึ้นเป็นลำดับทุกปีทุกปี เพราะเราไม่ลดกลุ่มนี้ลงอ้วนไม่พอฮะเราก็เกิดการสะสมแล้ว เกิดไขมันขึ้น การกินแป้งก็ไปเป็นไขมันเปลี่ยนได้ แล้วก็ สะสมไขมันสะสมน้ำหนักตัว ตับอ่อนก็เสื่อมลงเบาหวานก็เกิด หลอดเลือดก็มีไขมันไปเกาะความดันก็เลยขึ้น เป็นไปเป็นมากินยาต่อไตก็เลยเสื่อม เพราะฉะนั้นหนังชุดนี้มันเป็นหนังซีรีส์ยาวกว่าซีรีส์เกาหลีอีกนะฮะ ซีรีส์เกาหลีดู3วัน7วันไอ้นี่เราทำมาตั้งกี่ปี หลายๆสิบปี แล้วเราก็ไม่เคยเปลี่ยนตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่ม6เนี่ยเป็นกลุ่มที่ถ้าเราจะลดน้ำหนักหยุดก่อนอย่าเพิ่งทานถ้าเราจะเลิกยาเบาหวานอย่าเพิ่งทาน บางคนบอกตายแล้วตายแน่ๆเลยไม่ได้กินข้าวจะเอาแรงมาจากที่ไหนหมดเรี่ยวหมดแรง ชีวิตนี้อยู่ไม่ได้แล้วไม่จริง เพราะผมเนี่ยไม่ได้กินข้าวมา8ปีแล้ว ยังเขียนพูดอยู่ได้เลย กินในมื้อที่เรากินแกงเผ็ดนิดหน่อยเท่านั้นเอง นะ หรือนานๆก็กินขนมจีนครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ส่วนที่ว่าต้องกินข้าวจึงอยู่ได้ บางคนเข้าใจแบบหัวปากหัวปั๊มเลยไม่กินข้าวตายแน่ บางคนก็ไม่กินข้าวแต่ไปกินก๋วยเตี๋ยวแทนก็ไม่ใช่นะฮะ ไปกินขนมปังแทนก็ไม่ใช่อีกบะหมี่วุ้นเส้นเยอะแยะไปหมดแม้กระทั่งวุ้นเส้น นะครับทำความเข้าใจ เดี๋ยวเรื่องฟื้นฟูไตง่ายนิดเดียวเลย เรื่องรักษามะเร็งก็ง่ายนิดเดียวเลย เราเข้าใจหลักอันนี้ให้ได้ก่อนนะครับส่วนข้อ7เนี่ยก็เป็นผลไม้ อันนี้มันจะเพิ่มดีกรีความหวานขึ้นมามีน้ำตาลเยอะ สังเกตยังไงฮะสุกแล้วหวาน ไปนั่งติ๊กดูเลย อะไรที่มันสุกแล้วหวานนะมันอยู่ในกลุ่ม7เนี่ยน้ำตาลเริ่มเยอะขึ้น ยิ่งน้ำตาลเยอะเราก็ต้องยิ่งลดจำนวนการกินลงนะครับ ส่วนกลุ่ม8ครับอันนี้หวานมาก โชคดีที่มันมาปีละหน นะ มาตามฤดูของมันนะครับ อันนี้ ไม่ใช่แบบตายแล้วเดี๋ยวคนจะหมดอาชีพหมดอาชีพปลูกผลไม้อะไรก็ไม่ได้ท่านกินตามสุขภาพ นะฮะไม่ได้ห้ามกินนะฮะแต่ต้องกินด้วยนะฮะต้องกินด้วยสติ ไม่ให้กินลำไยทีนึง2 กิโลคนเดียวนะฮะ ทุเรียน2 ลูก เงาะเข่งหนึ่งคนกินหมดเลยนั่งกินอยู่นะแล้วบอกกินผลไม้เพื่อสุขภาพให้รู้ขอบเขตให้รู้ปริมาณ และให้รู้สิ่งที่มันมีนะครับ กลุ่ม8และกลุ่ม9นะเอาอีกแล้วกระทบกระเทือนบางคนทำขนมขาย ไม่ได้ว่าให้หยุด แต่ว่าคนป่วยต้องหยุด คนจะลดน้ำหนักต้องหยุด คนเป็นเบาหวานต้องหยุด คนไตรกลีเซอไรด์สูงต้องหยุด นะเพราะว่ามันมีน้ำตาลกับแป้งเยอะเหลือเกินนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขนมต่างประเทศ ทำไมผมต้องแยกขนมต่างประเทศออกไปครับ เพราะมันมีตัวร้ายมากเลยที่กฎหมายห้ามแล้วคืออะไรทราบไหมครับ trans fat trans fat คืออะไรครับ ครีมเทียมที่เราชงกาแฟ 3 in 1 กาแฟบูสต์ต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีโกโก้เย็นมีอะไรอีกเยอะแยะเลย ใส่ครีมเทียม นะฮะ แล้วอีกตัวหนึ่งที่มาทำขนมคือพวกเนยเทียมหรือมาการีน เยอะไหมครับเยอะหมดเลยขนมเค้กคุกกี้ไอศครีมขนมต่างประเทศทั้งหลาย ผมรณรงค์มา8 ปีนะครับจนเป็นหมอแปลกประหลาด หมอคนอื่นเขาพูดแต่คอเลสเตอรอล หมอบุญชัยบอกว่าคอเลสเตอรอลไม่น่ากลัวไข่แดงไม่ต้องเอาทิ้งปลาหมึกกินได้ แต่ให้หยุดกิน trans fat ผมพูดมา8 ปี ไม่มีหมอคนไหนเชื่อ วันนี้หมอคนอื่นไม่ต้องเชื่อเลยครับ เพราะอะไรกฎหมายมันห้ามกินแล้ว ใครประกาศครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ปิยะสกลลงนาม ตั้งแต่วันที่13มิถุนายนปีนี้สดๆร้อนๆเลยห้ามนำเข้า trans fat ห้ามผลิตและห้ามจัดจำหน่ายด้วย เพราะฉะนั้นคนไทยเป็นไงฮะโชคดีหรือโชคร้ายครับ โชคดีเหรออดกินนะ อดกินเลย นะผมไม่ต้องเหนื่อยนะ trans fat ประเภทมาจากโรงงานอุตสาหกรรมกฎหมายห้ามได้เลย แต่อีกประเภทหนึ่ง trans fat ที่กฎหมายห้ามไม่ได้คืออะไรทราบไหมครับ คือประเภทอุตสาหกรรมเป็นไงฮะอุตสาหกรรมทำขึ้นมากินเอง ทำจากอะไรฮะทำจากการทอดอาหาร เพราะฉะนั้นอาหารทอดเนี่ยก็จึงเป็นอาหารที่ควรละเว้น วันนี้ได้กฎเกณฑ์ชัดนะฮะรับรองไม่มั่วครับกฎหมายออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่เราต้องรู้จัก นะว่าเราถ้าจะทอดอาหารเนี่ย อันตรายน้อยสุดไม่เคยเชียร์ให้กินอาหารทอดเลยนะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดร้อน อย่าไปใช้น้ำมันถั่วเหลืองอย่าใช้น้ำมันรำข้าวอย่าใช้น้ำมันมะกอกครับ นะอันนี้เอา step นี้ก่อน ต่อมาก็เป็นกลุ่ม10กลุ่ม10เนี่ย เป็นกลุ่มที่อันตรายสูงสุดนะครับ ก่อโรค NCD ยุคปัจจุบันและขายดีสุดด้วย ก็คือเครื่องดื่มต่างๆนะฮะ แล้วก็ผมเนี่ย มีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งทราบไหมครับ อะไรที่กินแล้วป่วยเนี่ย1พยายามให้กฎหมายห้าม2ถ้ากฎหมายห้ามไม่ได้พยายามทำให้มันแพง เดี๋ยวนี้ผมได้ผลผมรณรงค์ให้คนไทยไม่กินน้ำตาล แล้วก็ให้ เก็บภาษีน้ำตาลครับเก็บยังไงทราบไหมเครื่องดื่มที่หวานมากจะแพงมากขึ้น เพราะเขาจะเก็บตามดีกรีความหวานแล้วดีไหมครับ เพราะว่าคนที่ ดันทุลังไปกินหวานเป็นคนที่ป่วยป่วยแล้วมาเปลืองภาษีประเทศเขา แล้วต้องเอาเงินมาอุดหนุนในคนที่ป่วยอ่ะเพราะฉะนั้นคนป่วยต้องจ่ายแพง เหมือนกินเหล้าต้องจ่ายแพงสูบบุหรี่ต้องจ่ายแพงดีไหมฮะ คุณยังดันทุลังสูบก็สูบไปจ่ายตังค์เยอะก็แล้วกัน เพราะอะไรที่มันไม่ดีผมพยายามทำให้มันแพง ก็เลยต้องรณรงค์ว่าเราเลิกดื่ม เพราะว่าอะไรฮะมันคือเครื่องดื่มแห่งการเจ็บป่วย ตอนเราเป็นเบาหวานเนี่ยน้ำตาลในเลือดเรามีช้อนชาเดียวเองนะ น้ำอัดลมขวดหนึ่งมีน้ำตาลกี่ช้อนทราบไหมฮะ8ช้อน8เท่าของตอนที่เราเป็นเบาหวาน ชาเขียวขวดหนึ่งมีน้ำตาลกี่ช้อนทราบไหมฮะ15ช้อน15เท่าของตอนที่เราเป็นเบาหวานนะไม่ใช่ตอนปกติ เพราะฉะนั้นมันเป็นเครื่องดื่มแห่งการเจ็บป่วยไหมฮะแต่ดื่มแล้วสดชื่นครับ จึงใช้ความรู้สึกห้ามไม่ได้ กฎหมายก็ห้ามไม่ได้ด้วย แต่ถ้าเรามีความรู้เนี่ยเราต้องห้ามใจตัวเอง ผมพูดบรรยายชาเขียวแรงมากเลย เขาบอกมันเป็น2เท่าของน้ำอัดลม15เท่าของน้ำตาลในเลือด ผู้ผลิตชาเขียวประท้วงผมครับ ประท้วงว่าไงทราบไหม คุณหมอไม่เป็นธรรม ผมไม่เป็นธรรมยังไงชาดำมันก็เยอะเท่ากับชาเขียว ทำไมคุณหมอไม่บอกชาดำด้วย วันนี้ผมเลยต้องบอกด้วยชาดำก็เหมือนกันชาลิปตันก็เยอะ ตอนนี้เท่าเทียมแล้วนะยุติธรรมแล้วเพราะมันพอๆกันเลย เครื่องดื่มน้ำผลไม้เยอะไหมครับ โคตรละเยอะเลย เห็นไหมหลายคนเนี่ยป่วยเพราะไปดื่มน้ำผลไม้ พูดแบบ ถ้าไปฟังทั่วๆไปกับผลไม้ดีคุณกินเลยนะเป็น อาหารที่ดีวันนี้ต้องทำความเข้าใจ ผลไม้มันก็มีตั้งแต่เกรดของมันใช่ไหม สุกแล้วไม่หวาน เกรด4สุกแล้วหวานเกรดเท่าไหร่เกรด7มาตามฤดูเกรด8วันว่าตามดีกรีของความหวาน เครื่องดื่มก็เหมือนกัน นมเปรี้ยวนี่หวานไหมครับ หวานมากเห็นไหมเพราะฉะนั้นคงไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะครับว่า เราต้องรู้จักอาหาร12กลุ่มแล้วครับ ไม่ใช่ไปจำ5กลุ่ม5หมู่นะฮะ จำแล้วทำ เพราะฉะนั้นหยุดกินกลุ่ม10แล้วหันไปดื่มกลุ่มไหนครับ กลุ่ม1ไม่จ่ายตังค์ แถมเลยฮะสุขภาพดีน้ำหนักลดเบาหวานลงไขมันดี คุ้มไหมครับ ลังเลมากเลยเนี่ยในห้องนี้นั่งตั้ง 600-700 คนมีคนคุ้มอยู่3คน เป็นไงฮะกลัวรับปากแล้วเดี๋ยวกลับไปยังไม่ได้กินใช่ไหม ส่วนใหญ่เนี่ยมันทำยากอย่างเงี้ย นะถึงบอกว่ากำลังใจในเรื่องสำคัญ คือผมเนี่ยมีกำลังใจเพราะอะไรทราบไหม ผมกลัวพิการ บอกลึกๆเลยกลัวพิการนะเลยเปลี่ยนนะงั้นหลายๆคนเนี่ยก็เอาความเนี้ยนะฮะ เอาการกลัวในสิ่งที่ควรกลัวเนี่ยมาเป็นตัวบังคับเรานะครับ ส่วนข้อ11ฮะ เป็นโปรตีนเหมือนกันแต่เนี้ยกินแล้วอ้วน คือเป็นโปรตีนที่มีแป้งแล้วก็มีไขมันเยอะข้อ12นะฮะคือไขมัน แนะนำนะถ้า เป็นน้ำมันจากโรงงานอุตสาหกรรมเดี๋ยวนี้เยอะเต็มซูเปอร์มาร์เก็ตเลย งดกินเลยฮะ มันสกัดด้วยสารเคมีเยอะแยะไปหมด สกัดด้วยความร้อนสูงมี trans fat สูง ก็ให้มันสุกได้ด้วยการนึ่งอบ นะหรือว่าผัดด้วยน้ำ จะเป็นการปลอดภัยสุด ถ้าเราจะรับประทานก็ก่อนพักเที่ยงให้ความรู้แล้ว น้ำมันกลุ่มนี้เอาแบบเราสกัดเองอ่ะ เราสกัดน้ำมันกลุ่มนี้เองได้ด้วยไงมือเราไงทำอะไรมาครับคั้นกะทิ ขี้เกียจคั้นก็ไปซื้อกะทิที่แม่ค้าเขาคั้นให้ก็ได้แต่ว่าอย่าเคี่ยวให้มันเดือด ได้กินต้มข่าป่ะคะเนี่ย ได้กินเนอะ อาหารบ้านๆเนอะเลยเนอะ ก็กินแล้วเนี่ยไม่ป่วย